สวัสดีครับ วันนี้มาวิเคราะห์เกมกับเบิร์นลี่ย์ที่เก็บชัยชนะแทบจะนาทีสุดท้ายกันเลยครับ ลิเวอร์พูลบุกคว้าชัยชนะเหนือเบิร์นลี่ย์ได้แบบหืดจับ เกมเมื่อคืนนี้ที่เทิร์ฟมัวร์เต็มไปด้วยดราม่าตลอด 90 นาที ครึ่งแรกลิเวอร์พูลครองบอลได้มากกว่า 80%แต่เจาะไม่เข้า จังหวะสุดท้ายยังขาดความเฉียบคม แม้จะได้ลูกเตะมุมมากถึง 13 ครั้ง แต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ ครึ่งหลังอาร์เน่สล็อตปรับหมาก ส่งคอนเนอร์แบรดลีย์ลงมาเติมเกมรุก และส่งตัวสำรองอย่างเชซ่า งูโมฮาและฟริมปอง ลงมากดดันแนวรับเจ้าถิ่น นาทีที่ 84 เบิร์นลี่ย์เหลือผู้เล่นเพียง 10 คน เมื่อเลสลี่ อูโกชุกวู โดนไล่ออกจากสนาม และแล้วในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90 บวก 5 โมฮัมเหม็ดซาลาห์สังหารจุดโทษสำคัญ หลังลูกยิงของฟริมปอง ไปโดนแขนฮันนิบาลเมชบรีส่งผลให้ลิเวอร์พูลเฉือนชนะ 1-0 เก็บ 3 แต้มสำคัญ และยังคงรักษาสถิติชนะรวด 4 นัดติดต่อกัน ลิเวอร์พูลเกมนี้เต็มไปด้วยดราม่าตลอด 90 นาที และจบลงด้วยชัยชนะของหงส์แดงในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้าย เกมนี้บอกเลยครับว่า แฟนหงส์ต้องใจหายใจคว่ำเพราะทีมครองบอลเหนือกว่าอย่างสิ้นเชิง แต่กลับต้องรอถึงวินาทีสุดท้ายกว่าจะได้ประตูชัยจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เปิดฉากครึ่งแรกลิเวอร์พูลบุกใส่ทันที การครองบอลสูงถึงกว่า 80%แต่ปัญหาคือจังหวะสุดท้ายยังขาดความคม มีทั้งลูกครอสและลูกเตะมุมถึง 13 ครั้ง แต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้เลย มิโลส เคอร์เคส ประเดิมสนามค่อนข้างตึง เคลื่อนไหวไม่มั่นใจจนโดนใบเหลือง และท้ายที่สุดถูกเปลี่ยนออกตั้งแต่นาที 38 ให้แอนดี้โรเบอร์สันลงมาช่วยฝั่งซ้าย ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นการแก้เกมเร็วของอาร์เน่สล็อต เพราะโรเบิร์ตสันลงมาแล้วช่วย balance เกมบุกได้ดีขึ้น อีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตคือโดมินิกโซโบสไลที่กลายเป็นตัวคุมจังหวะ มีโอกาสยิงไกลและลูกนิ่งหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้เบอร์ลี่เสียประตูในครึ่งแรกได้ เข้าสู่ครึ่งหลังอาร์เน่สล็อตตัดสินใจเปลี่ยนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ออก แล้วส่งคอนเนอร์แบรดลีย์ลงมาทางฝั่งขวา ซึ่งทำให้ทีมมีความกว้างและการเติมเกมที่ดุดันมากขึ้น ฝั่งโซโบสไลยังคงส่องไกลหลายครั้ง และเป็นคนเร่ง tempo การบุกอย่างต่อเนื่อง แต่เบอร์ลี่ก็ยังคงตั้งรับลึก เล่นแพ็กโซนหน้าเขตโทษได้แน่นหนา จนกระทั่งนาทีที่ 84 เกมเปลี่ยนอีกครั้ง เมื่อเลสลี่อูโกชุกวูของเบอร์ลี่โดนใบแดงไล่ออกจากสนาม จากการทำฟาวล์ใส่ฟอเรนเวิร์สทำให้ทีมหงส์แดงมีเวลา 6 นาทีเต็ม ในการโหมบุกใส่คู่แข่งที่เหลือแค่ 10 คน และแล้วในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นาทีที่ 90 บวก 3 ริโอ งูโม5ตัวสำรองดาวรุ่งลงมาปั่นป่วนแนวรับ และจังหวะต่อเนื่อง เจเรมี่ ฟริมปองได้โอกาสยิง แต่บอลไปโดนแขนแฮนนิบาล มิชบรีในกรอบเขตโทษ วาเช็ค แล้วผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษทันที นาที 90 บวก 5 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์รับหน้าที่สังหาร และเขาก็ไม่พลาดยิงเสียบตาข่ายอย่างเด็ดขาด พาลิเวอร์พูลเฉือนชนะไปแบบดราม่าสุดๆ 1-0 สรุปแล้วเกมนี้เป็นอีกหนึ่งนัดที่ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นว่าทีมภายใต้อาร์เน่ สล็อตคุมเกมได้ดีมาก ครองบอลเหนือกว่าคู่แข่ง แต่ยังมีปัญหาเรื่อง finishing และการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตู สิ่งที่น่าชื่นชมคือการแก้เกมของโค้ชและความนิ่งของซาลาห์ที่พาทีมเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้สำเร็จ หลังจบเกมอาร์เนอร์ให้สัมภาษณ์ว่า ในเกมฟุตบอล บางครั้งเราก็ต้องพึ่งพาจังหวะมหัศจรรย์ หรือเรื่องโชค ซึ่งเกมนี้เราไม่มีจังหวะมหัศจรรย์ แต่เรามีโชค ผมรู้สึกโล่งใจ และรู้ดีว่ามันยากแค่ไหนที่จะสร้างโอกาสยิง เมื่อเจอกับทีมที่เอาผู้เล่นทั้ง 11 คนไปกองอยู่ในกรอบเขตโทษ ซึ่งตรงนี้ถือเป็นวิธีการของพวกเขา เพราะพวกเขาเกือบจะได้1แต้มจากเราแล้ว ผมไม่ได้มองในแง่ลบนะ แค่จะบอกว่ามันยากแค่ไหน เวลาเจอทีมระดับพรีเมียร์ลีก พวกเขาตั้งรับและไม่เล่นบอลจากแดนหลัง ผู้รักษาประตูก็เปิดยาวตลอด ถ้าเราไม่ได้ประตูจากลูกตั้งเตะ ทางเดียวที่จะยิงได้ก็คือการเล่น open play ซึ่งมันยากมากหากต้องเจาะผู้เล่น 11 คนที่ยืนอยู่ในเขตโทษตัวเอง เราเข้าใกล้ แต่ทุกครั้งก็มีเท้าขวางเอาไว้ หรืออะไรสักอย่าง ไม่มีโอกาสเน้นๆ ผลเสมอจึงเป็นสิ่งที่คาดไว้ แต่เราก็พยายามเปลี่ยนตัวเพื่อใส่ผู้เล่นเกมรุกให้มากที่สุด ผมคิดว่าท้ายเกม เรามีตัวรุกถึง 6-7 คนเลยทีเดียว ไม่แน่ใจว่านั่นคือเหตุผลที่เรายิงได้หรือเปล่า แต่เราก็ได้จุดโทษ และก่อนหน้านั้นก็มีโอกาสจะจากเจเรมี่ ฟริมปอง ดังนั้นก็ต้องบอกว่า ผมทั้งโล่งใจและรู้สึกว่าเรามีโชค ผมคิดแทบทุกทางเรื่องการเปลี่ยนตัว แต่สุดท้ายผมก็กลับมาคิดว่า ผมไม่อยากออกจากสนามพร้อมผลเสมอ แล้วมานั่งเสียดายทีหลังว่าทำไมไม่ใส่ผู้เล่นเกมรุกให้หมด ซึ่งหากเป็นเกมอื่น คุณอาจลังเลว่ามันเสี่ยงไปไหมที่จะใส่ผู้เล่นแนวรุกถึง 7 คน แต่เกมนี้เราเจอทีมที่ถอยลงไปตั้งรับทั้ง 11 คนในกรอบเขตโทษ ผมคิดว่ามันไม่เสี่ยงเท่าไหร่ และนั่นคือเหตุผลที่เราตัดสินใจแบบนั้น ที่สำคัญการเก็บโมซาลาห์ไว้ในสนาม ย่อมมีประโยชน์เสมอ และการถอดเขาออกในยามที่ทีมต้องการประตู คงไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นบ่อย และวันนี้คุณก็เห็นแล้ว อาร์เนอร์กล่าว มาดูคะแนนความสามารถนักเตะหงส์กันครับ อาลิสันเบเกอร์ 6.5 แทบไม่มีงาน แต่คุมไลน์ออกบอลนิ่งทำให้ทีมยืนสูงได้ เบอร์ลี่ 0 เข้ากรอบ คอนเนอร์แบรดลีย์ 6.5 ลงครึ่งหลังเติมเกมกว้าง ครอสต่อเนื่อง มีเหลือง 75 แต่ช่วยดันไลน์บุกดี อิบราฮิมาโกนาเต้ 7.0 ดวลกลางอากาศแน่น อ่านบอลเร็ว ตอนท้ายช่วยปิดทรงสวนกลับ วิจิงซานได 7.5 ผู้นำเกมรับคุมโซนดี เคลียร์บอลกับคุมพื้นที่หน้าปากประตู ทำให้เบิร์นลีย์ไม่ยิงเข้ากรอบเลย มิโลส เคอร์เคส 5.5 เปิดตัวตึงๆ รับเหลืองเร็ว และถูกถอด 38 จังหวะป้องกันยังต้องปรับ แอนดี้ โรเบอร์สัน 7.0 เปลี่ยนจุดสมดุลฝั่งซ้าย ครอสแมน ยืนตำแหน่งช่วยรีไซเคิลบอลริมเส้น โดมินิก โซโบสไล 7.0 แหล่งผลิตจังหวะยิงไกลและลูกนิ่งของทีม เร่งเทมโปการบุกครึ่งหลังได้ชัดเจน ไรอัน กราเวนเบิร์ช 6.5 เชื่อมเกมต่อเนื่อง พาบอลขึ้นแดน 3 ได้เรื่อยๆ แม้จังหวะ kill pass ยังขาด อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ 5.5 ครึ่งแรกต่อบอลสะดุดใต้แรงเพรส ถูกถอดพักครึ่งเพื่อปรับทรงด้านขวา ฟลอเรียน เวิร์ส 7.0 หาจุด pocket ระหว่างลายได้บ่อย จนคู่แข่งเหลือง 2 จากการตัดฟาวล์ใส่เขาโดยตรง โคดี้ กาโป 6.5 เชื่อมกลางหน้าใช้ร่างกายพักบอลดี แต่ยังไม่คมในกรอบ อีเบกิโย เอกิทิเก้ 5.5 จังหวะสุดท้ายไม่เด็ดพอ โดนเปลี่ยนออก 72 เพื่อใส่ความเร็วและ Direct Play จากเคียซ่า เฟเดริโก เคียซ่า 6.8 ลงมาแล้วมีโอกาสทันทีจากครอสของร็อบโบ เพิ่มการวิ่งตัดแนวรับให้ทีม เจเรมี่ ฟริมปอง 7.0 คัมแบ็กช่วงท้ายแต่มี Impact ทันตา จังหวะยิงไปชนแขนฮันนิบาล มิชบรีนำมาซึ่งจุดโทษชี้ขาด ริโอ โมโมฮา 7.0 ดริบเบิลและเพรสซิ่งเปลี่ยนสปีดเกมหน้ากรอบ พื้นที่ที่เขาเปิดทางช่วยก่อจังหวะตัดสิน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 7.0 เกมโดยรวมฝืด แต่ใจแข็งและนิ่งพอในโมเมนต์ใหญ่ สังหารโทษนาทีที่ 90 บวก 5 พาทีมชนะไปแบบดราม่าสุดๆ ประตูนี้ยังพาเขาขึ้นเป็นอันดับ 4 ดาวซัลโวตลอดกาลพรีเมียร์ลีก ตามรายงานไลฟ์บล็อกอังกฤษด้วยครับ โค้ชอาร์เน่ สล็อต 7.5 อ่านเกมและเปลี่ยนตัวถูกจุด แก้ซ้ายด้วยโรเบิร์ตสัน เติมแบ็คขวาด้วยเบรดลีย์และดูโอ super sub นาทีท้ายที่พลิกผลได้จริง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณครับ